สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คุณณัฐฐาเนี่ยมีแง่มุมทางการเมืองที่น่าสนใจสำหรับพรรคเพื่อไทย แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าจับตาเซ็น เอ็ม โอ ยู เพื่อไทยจะหอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง ยอมเป็นนั่งร้านให้กับก้าวไกลหรือไม่ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนางสาวณัฐฐามหัทธนาหรือว่าโบได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ครับบอกว่าอย่างนี้ ถ้า เอ็ม โอ ยู เย็นนี้เนี่ยมีแต่นโยบายก้าวไกลแล้วเพื่อไทยไปเซ็นก็คือการดาวเกรดพรรคของตัวเอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่นั่งคือที่นั่งที่ได้มาจากคำมั่นสัญญาในนโยบายที่พรรคต้องการจะผลักดัน การโยนทุกอย่างทิ้งเพียงเพื่อไปเป็นนั่งร้านให้กับพรรคก้าวไกลคือการผิดสัญญาประชาคม ตอนที่ประชาธิปัตย์ได้มาแค่ห้าสิบเสียงเขายังมีปัญญาได้ตำแหน่งประธานสภาขนาดภูมิใจไทยตอนนั้นได้ห้าสิบเสียงเท่ากับประชาธิปัตย์ห่างกับพรรคแกนนำครึ่งหนึ่งยังมีปัญญาเอานโยบายยากๆอย่างเช่นปลดล็อกกัญชาเนี่ยไปใส่เอาไว้ในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ถ้าเกิดพรรคการเมืองจริงจังกับคำสัญญาตอนหาเสียงจะต้องไม่ยอมเป็นลูกไล่ใครในเรื่องการผลักดันนโยบายเพียงเพื่อให้ได้ร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะเมื่อมีที่นั่งห่างกับเขาเพียงแค่สิบเอ็ดเสียงเท่านั้น